ไอ้เขมรนี่มันไม่พอใจ มันก็บอกว่ามึงมาปิดปราสาทได้ไงมึงปิดไทยก็ปิดฝั่งไทยสิฝั่งเขมรเนี่ยแม่นจะขึ้นมานะครับ จะขึ้นมา แล้วมันก็ยิงใส่เราเลยครับ มันยิงใส่เราเลยครับ นะครับ มันก็เกิดการต่อสู้กันนะครับคราวนี้ลาม ลุกลามแล้วครับ ลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบเลย ผมบอกแล้วว่าทหารเขมรเนี่ยวินัยมันเลววินัยมันแย่ วินัยมันแย่คือเขา การบังคับบัญชาเขาเนี่ยไม่เข้มงวดกวดขัน นะครับ พอวินัยไม่เข้มงวดกวดขันแม่งก็ยิงใส่เรา พอยิงใส่เราเราตอบโต้ไป นะครับครั้งแรกปะทะกันด้วยปืนเล็กก่อนนะครับปืนเล็กก่อนนะครับเป็นข้าวหลามเล็กนะฮะข้าวหลามอาก้า เอ็ม สิบหก ประจำกายตอนนี้มันกด อาร์ พี จี มันลูกมันเล่นปืนคอมาแล้วมันบ้าครับปล่อยจรวด ไอ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดมันมาเลย ไอ้พวกนี้มันไม่สนใจแล้วครับว่าจะไปโดนใคร รัฐบาลไทยก็ฉับไวดีนะ ฉับไวครับรองภูมิธรรมฉับไวดี เรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับ นะครับ ตัดความสำคัญกับกัมพูชาเลย แล้วที่สำคัญ ไล่ ทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยกลับประเทศ ไอ้นี่เบรกแตกเลยนะหลานฮุนเซนเนี่ย ไอ้ทูตเขมรประจำประเทศไทยเนี่ยนะครับ มัน เบรกแตก มาโพสต์ เลยว่า หลังจากผมกลับไปแล้วเนี่ยอยากจะดูว่าไอ้รัฐบาลไทยเนี่ยอยู่ได้อีกสักอีกกี่น้ำซึ่งมันไม่ควรพูดอย่างยิ่งเลยคุณเป็นทูต คุณเด็กอายุยี่สิบเอ็ดเรียนปริญญาตรีปริญญาโทอปริญญาโทก็มาเรียนที่ประเทศไทย นะครับ มีเมียก็แอบมามีเมียคนไทยด้วย มาติดสาวไทยด้วย ไอ้อย่างนี้มันไม่น่าพูดนะไอ้หนูมึงเป็นนักการทูตเนี่ยแต่ว่ามึงมาเพราะเส้น นะครับไปพูดอย่างนั้นแต่ลบโพสต์ไปแล้ว ผู้ใหญ่คงด่าก่อนหน้านั้นทูตคนนี้ก็พูดครับ มาแกวะผู้บัญชาการทหารอากาศครับว่าภายในห้านาทีเนี่ยพร้อมบินขึ้นเลยเนี่ย ยังบอกว่าระวังเครื่องบินจะตกนักบินเราจะตุยซึ่ง คนเป็นทูตไม่ควรอย่างนี้คนเป็นทูตนี่ต้อง ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ คุณไม่ได้เป็น ไม่น่าเป็นนักการทูตเลยนะแม่มันขี้พืชจริงๆท่านทูตคนนี้นะครับ ไอ้นี่พูดภาษาไทยชัดเจนนะไอ้ทูตคนนี้หลานหลานฮุนเซนเนี่ยนะครับ มันคงเจ็บใจนะครับ และอำนาจในเขมรเนี่ยมันอยู่ที่ ฮุนเซนคนเดียว นะครับกับฮุนมาเน็ต ตอนนี้จะสังเกตว่ามันไม่ออกมาอัดคลิป มันไม่มานั่นแล้ว พอมันหลบ ผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยแม่นหลบ นะครับไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยหลบนะครับหลบ และเลวร้ายมาก สั่งให้ทหารยิงเต็มที่ ทหารเขมรยิงเต็มที่ยิงมาถูกโรงพยาบาลถูกบ้านเรือนประชาชนถูกเซเว่น ที่ปั๊มน้ำมันถูกโรงเรียน คนไทยตุยไป หลายคนบาดเจ็บกันหลายคน แย่มากๆเลยเขมร แต่ที่ผมจะมาพูดนะครับที่จำเป็นต้องออกมาไลฟ์เนี่ยนะครับเป็นเวลาไม่นานเนี่ย ขออนุญาตแนะนำท่านผู้บัญชาการวัฒนาผู้บัญชาการต๋องนะครับ พลตำรวจโทวัฒนายี่จีนนะครับต๋องสั่งลูกน้องตำรวจเลยนะครับแล้วก็ตำรวจทางหลวงด้วยนะครับท่าน กิติรัตน์พันเพชรบอกตำรวจทางหลวงให้ขึ้นยุทธการกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเลยนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านกำลังอพยพออกมา รถติดชิบหายเลย นะครับเพราะต่างคนก็ต่างตกกระจายกำลังขนคนออกมาอะไรออกมานะครับตามแผนที่ฝ่ายปกครองทางผู้ว่าทางนายอำเภอเขาจะอพยพเคลื่อนย้าย ไปอยู่ในที่ ปลอดภัยนะครับ รถมันติดครับ น้องเอาอย่างนี้ครับประธานโทษขออนุญาตแนะนำนะ น้องเอาอย่างนี้ครับ เช่น เลนขาที่จะออกมาจากจุดที่เกิดเหตุบริเวณที่มีการปะทะกันเนี่ย ไอเลนสวนไปเนี่ยมันว่างๆเลยมึงปิดเลนเลยเอากลวยจราจรไปถ้าไม่มีอะไรก็รถตำรวจไปปิดเลยนะครับตำรวจไปยืนหน่อยนะครับปิดนะครับปิดแล้วก็ระบายคนออกมาให้เร็วที่สุด ระบายคนออกมาเลยทำเหมือนวันสงกรานต์ตอนเทศกาลปีใหม่อ่ะฮะ ทำทำอย่างนั้นเลยนะต๋องพี่เรวัชขออนุญาตเรียนแนะนำนะ สั่งการไปเลยครับ แล้วเอาตำรวจเนี่ยแต่งเครื่องแบบไปไปอยู่กับเขาชาวบ้านขวัญเสีย ชาวบ้านขวัญเสียเขมรแม่งยิงมั่ว นะฮะชาวบ้านขวัญเสียบางคนเราอยากจะให้เขาไปอยู่ที่ศาลาประชาคมเขาก็ไม่อยากไปเขาจะไปญาติบ้านญาติบ้านพี่น้องนะครับ คนหลบภัย นะครับคนหลบภัยผมก็เคยเตือนแล้วนะครับว่าอย่าประมาทพร้อมเลย เรารู้สันดานเขมรอยู่แล้วไงเวลามันยิงเนี่ยแม่งก็พรวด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  มันปล่อย เหมือนมันยิงให้มันหมดจรวดนะเช่นมันมีกี่ลำกล้องแม่งก็ปล่อยพรวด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 หมด นะครับ แล้วมันจะได้เคลื่อนย้ายรถหลบได้ไงนะครับ ปืนใหญ่ ก็อัดใส่กันเต็มที่เลยนะครับตลอดแนวชายแดนแล้วนะครับ อ่าตำรวจทำหน้าที่ตำรวจก่อนนะไอ้ฝ่ายปกครองครูอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนไม่ต้องให้ไปโรงเรียนแล้วครับอพยพอพยพออกจากพื้นที่ที่รัศมีปืนใหญ่หรือจรวดมันจะมาลงได้นะครับ อ่าตำรวจช่วยระบายระบายคนก่อนนะครับ ปิดทางด่วน ไอ้ปิดเลน นะครับเลนที่จะออกมาเนี่ยให้เขามาห้าเลนเลยนะครับ ให้เขามาห้าเลนเลยนะครับ และใครจะเข้าไปก็บอกมีการสู้รบอย่าเข้าไปเลยครับนะครับ ต้องอย่างนั้นนะครับส่วนคนที่เฝ้าบ้าน มันอดไม่ได้คนที่จะเป็นห่วงบ้านนะครับอาจจะมีผู้ชายเฝ้าบ้านมั่งอยู่ในหลุมบังเกอร์นะครับ พอไปอยู่ในหลุมบังเกอร์มันลำบากสิครับมันไปหุงหากินไม่ได้ ในนั้นน่ะมันก็ไปหลบได้แต่มันหุงข้าวกินไม่ได้ นะครับ เสบียงอาหารนะครับเสบียงอาหารที่จะเอาไปส่งเขาข้าวหงข้าวห่อนะครับข้าวหงข้าวห่อที่จะไปส่งเขาเนี่ยนะครับ ตำรวจอสฝ่ายปกครองก็ต้องมาทำหน้าที่แล้วนะครับ จุดไหนที่จะไปหุงหากินมันลำบากหน่อยนะครับหุงข้าวเหนียวไปอะไรไป ไข่ต้ม ไม่มีอะไรก็เอาไข่ต้มไปก่อนครับไข่ต้มเนี่ยไข่ต้มไป หลายๆพันใบเลยนะครับ หลายๆพันลูกเลยเอาไปแจกจุดไหนไม่มีข้าวกินก็ทิ้งไข่ต้มให้ นะครับ มันจะมีคนเฒ่าคนแก่ผู้ชายที่ยังเฝ้าบ้านเป็นห่วงบ้าน ตำรวจก็ต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้เราเป็นแนวหลังนะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามภาคสี่ ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ สถานการณ์เขาก็รายงานเข้ามาตลอดเลยครับ ว่าในเขตภาคสาม ภาคสี่เนี่ยมีที่ไหนบ้างระเบิดลงที่ไหนบ้างปืนใหญ่ลงที่ไหนบ้างมีใครเจ็บบ้างรายงานไป อยากให้ทำงานให้ฉับไว นะครับอยากให้ทำงานให้ฉับไวนะครับ ในส่วนพี่น้องทหารที่ปะทะอยู่แนวชายแดนนี่ ผมก็เป็นห่วงวิตกกังวลอยู่นะ ผมไม่อยากให้เกิดสงครามนะครับแต่ในมันเกิดขึ้น ก็ต้องสู้กันเต็มที่ต้องฟาดกันให้เต็มที่นะครับ แล้วอีกอันที่อยากจะมาพูดถึงเนี่ยนะครับขอความกรุณากระทรวงการต่างประเทศนะครับกระทรวงการต่างประเทศนะ ตอนนี้ท่านจะมาสองโมงครึ่งกับสี่โมงครึ่งไม่ได้แล้วครับ นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับผมยังไม่เห็นท่านออกมาแสดงบทบาทอะไรเลยนะนะครับ ต้องตั้งวอลลุ่มแล้วครับยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ประสานงานกับสปกทบนะครับกับทาง รักษาการและ ไอ้รัฐมนตรีกลาโหมนะครับ ตอบโต้แถลงข่าวชี้แจงไปให้ชาวโลกรับทราบว่าเขมรมันเปิดเกม ยิงเราก่อน นะครับ ท่านต้องทำงานเร็วแล้วครับ นะครับ ไม่รู้จะไปแถลงตอนไหนนะกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ก็ฝากความหวังไว้ด้วยนะครับกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ต้องออกมาดึงดังแล้ว นะครับ นี่ยังไม่เห็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแสดงบทบาทอะไรเลยนะครับผมก็ไม่รู้ชื่อท่านนะครับ นะครับ ต้องทำงานเร็วเลยครับตอนนี้อยู่ในภาวะสงครามครับ นะครับ แล้วท่านรองภูมิธรรม อำนาจเขมรเนี่ยมันสั่งการได้เร็วมันอยู่ที่ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตไง ไอ้ฮุนมาเน็ตโพสต์แล้ว บอกหาว่าไทยยิงก่อนไทยลุกลานก่อนอะไรต่ออะไรนะครับ ชาวโลกมัน ก็จะไปเชื่อ นะครับว่าไทยไปลุกลานเขาก่อนหรือเปล่ากระทรวงการต่างประเทศต้องเร็วอ่ะ ต้องชี้แจงให้เร็วอ่ะอะไรเป็นรายละเอียดประเด็นสำคัญเนี่ย ท่านก็ยังไม่ต้อง